สวัสดีครับพบกับวิชาสุขศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ สัปดาห์นี้นะครับคุณครูยังสอนอยู่เกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลนะครับ สัปดาห์นี้นะครับคุณครูจะมาสอนการปฐมพยาบาลบาดแผลนะครับ ถูกของแหลมบาดหรือว่าทิ่มตำนะครับ ของแหลมต่างๆนะครับที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ฉะนั้นเวลานักเรียนจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่างในรูปภาพที่คุณครูนำมาให้ดูนะครับ ก็จะมีมีดคัตเตอร์นะครับ มีดทำครัวนะครับ กรรไกรต่างๆ ที่ตัดเล็บต่างๆนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์แหลมคมนะครับ นักเรียนต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ของแหลมคมเหล่านี้นะครับ อาจจะบาดหรือตำบริเวณผิวหนังของนักเรียนนะครับ จนทำให้บริเวณผิวหนังนั้นฉีกขาดเป็นแผลนะครับ แล้วก็มีเลือดไหลออกมาได้นะครับ ซึ่งหากแผลนั้นไม่ใหญ่หรือลึกจนเกินไปนะครับ เราก็สามารถปฐมพยาบาลได้เองนะครับ การปฐมพยาบาลบาดแผลที่ถูกของแหลมคมนะครับ จะมีด้วยกัน 3 หัวข้อหลักๆนะครับ ข้อ1นะครับ หากบาดแผลนั้นไม่ลึกมากนะครับ ให้นักเรียนใช้มือนะครับที่สะอาดกดบนบาดแผลได้เลยนะครับ เพื่อให้เลือดนั้นหยุดไหล แต่ถ้าหากว่าบาดแผลนั้นมีขนาดใหญ่หรือลึกมากๆนะครับ แล้วก็มีเลือดไหลออกมามากนั้น ให้นักเรียนหาผ้าสะอาดนะครับ กดบริเวณบาดแผลไว้นะครับ เพื่อให้เลือดหยุดไหล แล้วก็บอกผู้ปกครองนะครับ ให้พาไปพบแพทย์นะครับ เพื่อทำแผลที่ถูกวิธีต่อไปนะครับ ข้อ2นะครับ เมื่อเลือดหยุดไหลแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำความสะอาดแผลนั้นด้วยน้ำสะอาด ซึ่งคุณแนะนำว่า น้ำสะอาดที่ใช้ล้างแผลนะครับ นั่นควรจะเป็นน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือที่เราเห็นขายตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ น้ำเกลือนั้นสามารถล้างแผลได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้สำลีซับแผลให้แห้งนะครับ ข้อที่3นะครับ ให้ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ชุบสำลี แต่แอลกอฮอล์นั้นนะครับ นักเรียนสามารถนำมาเช็ดบริเวณรอบๆบาดแผลได้เท่านั้นนะครับ อย่าใช้แอลกอฮอล์เช็ดไปตรงบริเวณแผลโดยตรงนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์นั้นมันแสบมากๆนะครับ แล้วก็ตัวแอลกอฮอล์นั้นมันจะไปทำลายเนื้อเยื่อบนบาดแผลได้ อาจจะทำให้บาดแผลนั้นอักเสบขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับ ส่วนบริเวณแผลนั้นนะครับ นักเรียนสามารถใช้เป็น เบตาดีนนะครับ ใส่บริเวณบาดแผลได้ แล้วก็ใช้ผ้าก๊อซปิดแผลเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคเข้าบริเวณแผล ซึ่งอาจจะทำให้แผลนั้นอักเสบได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าให้แผลนั้นถูกน้ำนะครับ แผลเราก็จะหายได้เร็วขึ้น นะครับ คุณครูก็มี คลิปวิดีโออยู่ 2 คลิปวิดีโอมาให้ดูต่อจากหน้านี้นะครับ อันแรกนะครับเป็นคลิป การ์ตูนนะครับเกี่ยวกับการใช้ของมีคมอย่างระมัดระวังนะครับ ของมีคมมีหลากหลายมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปวิดีโอนะครับ ว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ มี การสอนวิธีการใช้ของมีคมอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็คลิปที่2นะครับเป็นคลิปความรู้นะครับของ นักศึกษาแพทย์คนหนึ่งนะครับ มาให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ ว่าการล้างแผลที่ถูกต้องนั้น มีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
น้องไข่เจียวตอนใช้ของมีคมอย่างระมัดระวัง คุณแม่บอกน้องไข่เจียวเสมอว่ามีดและกรรไกร และของแหลมๆอย่างอื่น อย่างเช่น เข็ม ไม้ปลายแหลม หรือแม็กเย็บกระดาษ เป็นของที่อันตรายอย่างยิ่ง สามารถทำให้เกิดบาดแผลตั้งแต่เล็กน้อย อย่างแผลถลอกเล็กน้อย จนกระทั่งร้ายแรงถึงนิ้วขาดได้ เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการใช้ของมีคมเหล่านี้ จะต้องใช้อย่างระมัดระวัง และไม่เอาของมีคมเหล่านี้มาเล่น เพราะอาจเกิดอันตรายได้ เวลาที่จะใช้ของมีคม ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือกรรไกร จะต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะของมีคมเหล่านี้สามารถทำให้เกิดบาดแผล และเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ และผู้อื่นได้ เวลาใช้ของมีคมเหล่านี้จะต้องใช้อย่างถูกวิธี อย่างเช่นจับให้ถูกวิธี ไม่นำของมีคมเหล่านี้ชี้ไปที่ผู้อื่น หรือชี้เข้าหาตัวเอง เวลาถือของมีคมเหล่านี้จะต้องไม่วิ่งหรือกระโดด เพราะหากสะดุดหกล้ม ของอันตรายเหล่านี้อาจกระเด็นไปโดนคนอื่น หรือทิ่มเข้าตัวเราเองตอนที่หกล้ม เมื่อใช้ของมีคมเหล่านี้เสร็จแล้วก็ควรที่จะทำความสะอาด และเก็บไว้ในลิ้นชัก ไม่ควรนำมาวางบนโต๊ะ เพราะว่าหากมีคนชน ของมีคมเหล่านี้ก็อาจจะกระเด็นตกโต๊ะ หล่นใส่เท้า ทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ และไม่ควรที่จะวางบนเก้าอี้หรือโซฟา เพราะว่าคนอื่นอาจจะมานั่งทับ และทำให้เกิดอันตรายได้ คุณแม่ยังบอกน้องไข่เจียวอีกว่า เมื่อใช้งานของเหล่านี้เสร็จแล้วต้องรีบเก็บทันที การคิดว่าอีกแป๊บเดียวก็มาใช้ใหม่ไม่ต้องเก็บหรอก เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ความประมาทเหล่านี้อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ การเก็บของให้เรียบร้อยเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและการบาดเจ็บที่ดีที่สุด เสียเวลานิดๆหน่อยๆเพื่อหยิบของออกมาหลายครั้งดีกว่าต้องเจ็บตัว บางครั้งเราก็สามารถหลีกเลี่ยงอันตรายได้ด้วยการใส่ถุงมือหนาๆ เผื่อเวลาที่มีอะไรผิดพลาด ของมีคมเหล่านี้จะได้ไม่โดนผิวหนังของเรา และเด็กๆก็ไม่ควรที่จะใช้ของมีคมคนเดียว หรือใช้ตอนที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆ เพราะอาจเกิดเรื่องร้ายแรงได้โดยที่ไม่มีใครช่วยเหลือ
สวัสดีครับ พี่แทนไทยจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ วันนี้เนี่ยพี่จะมาแนะนำวิธีการล้างแผลที่ถูกต้องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อยๆที่พบได้ในชีวิตประจำวันครับ สิ่งที่เรามักเข้าใจผิดเกี่ยวกับการล้างแผลนะครับก็คือเอาแอลกอฮอล์ไปล้างแผลโดยตรงครับแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ครับแอลกอฮอล์เอาไว้ทำความสะอาดรอบๆบาดแผลเท่านั้นครับเพราะว่าแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ที่จะกัดเนื้อเยื่อทำให้เนื้อเยื่อตายและเกิดการระคายเคือง คราวนี้เนี่ยแผลก็จะหายช้าและเกิดเป็นแผลเป็นได้ในที่สุดครับแล้วอะไรล่ะที่จะล้างแผลก็คือน้ำเกลือหรือว่าน้ำเปล่านะครับในการชะล้างสิ่งสกปรกออกจากบาดแผลของเรา งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าอุปกรณ์การล้างแผลเนี่ยมีอะไรกันบ้าง 1นะครับน้ำเกลือหรือว่า 0.9% normal saline ครับ2นะครับสำลีสะอาด 3ครับ 70%แอลกอฮอล์4ครับโพวิโดนไอโอดีนหรือว่าทิงเจอร์ไอโอดีนครับ5นะครับพลาสเตอร์สำเร็จรูปหรือว่าผ้าก๊อซครับ6นะครับเทปแต่งแผลครับ ขั้นตอนการล้างแผลมีดังนี้ครับ ถ้าเกิดมีเลือดออกนะครับ ให้ใช้ผ้าหรือว่าผ้าก๊อซเนี่ยกดหยุดเลือดไว้ก่อนครับ จนกว่าเลือดจะหยุดไหลครับสำหรับขั้นตอนที่2นะครับคือการล้างแผลด้วย normal saline 0.9%ครับ เพราะว่ามันเป็นสาร isotonic ทำให้มันไม่ระคายเคืองกับผิวของเรานั่นเอง ขั้นตอนนี้ทำเพื่อชะล้างพวกฝุ่นผงที่ติดอยู่บริเวณแผลครับ พอใช้ normal saline เสร็จให้ซับด้วยสำลีครับ ขั้นตอนที่3นะครับให้ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณรอบแผลนะครับวนซ้ำประมาณ 2-3 รอบ แต่ต้องเปลี่ยนสำลีด้วยนะครับ แล้วก็ให้เช็ดด้านในออกด้านนอกเพื่อไม่ให้เชื้อเนี่ยกระจายครับ ข้อ 4 นะครับให้ใช้สำลีชุบทิงเจอร์ไอโอดีนหรือว่าโพวิโดนไอโอดีนก็ได้ครับเช็ดไปทางเดียวกัน ส่วนยาที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยคือยาแดงครับเพราะว่ามีส่วนผสมของปรอทครับถ้าใช้มากๆเนี่ยอาจจะเกิดพิษจากปรอทได้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือขั้นตอนการปิดแผลครับถ้าแผลเล็กเนี่ยก็ใช้พลาสเตอร์ปิดแผลได้ แต่ถ้าแผลใหญ่เนี่ยใช้ผ้าก๊อซและตบด้วยเทปแต่งแผลครับน้องๆอาจจะสงสัยแผลไหนที่ควรปิดแผล และแผลไหนที่สามารถเปิดแผลทิ้งไว้ได้ แผลที่ควรปิดก็คือแผลที่ มีโอกาสที่จะเสียดสีสูง เช่นถูกับเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็ควรปิดเพื่อลดโอกาสการติดเชื้อครับ ส่วนแผลที่เปิดทิ้งไว้ได้ก็อาจจะเป็นแผลถลอก หรือว่าแผลหัวคิ้ว แผลหลังฝ่ามือเล็กๆ น้อยๆเนี่ยก็เปิดทิ้งไว้ได้ครับ พี่ขอแนะนำนะครับการทำแผลทำวันละ 1-2 ครั้งครับ แล้วก็อย่าให้แผลเนี่ยโดนน้ำเพราะว่ามีโอกาสการติดเชื้อได้ครับ ส่วนแผลนะครับถ้าเริ่มแห้งหรือเริ่มตกสะเก็ดน้องก็สามารถปล่อยแผลเนี่ยให้หายเองได้ครับ สำหรับน้องๆ นะครับ ถ้าแผลเริ่มตกสะเก็ดก็อย่าแกะอย่าเกาครับ มันเหมือนเป็นการเปิดแผลใหม่อีกครั้งทำให้แผลหายช้าและจบด้วยการเป็นรอยแผลเป็นครับ ส่วนตัวช่วยอื่นๆ ก็มีครีมลดรอยแผลเป็นทาหลังจากที่แผลหายแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผิวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ ฉะนั้นก่อนที่จะใช้ยาก็ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยาครับ แผลแบบไหนนะครับที่จะมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลครับ 1 คือแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุร้ายแรงครับ เช่นรถชนหรือตกจากที่สูง 2 แผลแยกกว้าง 3 แผลลึก 4 แผลเลือดออกมากครับ 5 แผลตะปูตำหรือว่า 6 นะครับแผลสัตว์กัดครับ และถ้าแผลเหล่านี้ถ้าทำที่โรงพยาบาลเสร็จแล้ว และน้องสามารถกลับมาทำแผลเองที่บ้านได้หรือเปล่า คือขึ้นอยู่กับแผลของแต่ละคนครับ ถ้าแผลดูดีหรือว่าแพทย์ประเมินแล้วโอกาสติดเชื้อต่ำน้องก็สามารถทำแผลเองได้และรอวันมาตัดไหมครับ แต่ถ้าแผลดูไม่ดีหรือว่าแพทย์ประเมินแล้วมีโอกาสติดเชื้อสูง แพทย์ก็จะแนะนำให้ทำสถานพยาบาลใกล้บ้าน หรือว่ากลับมาทำที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ